อุ๊ยแอบฟิน ทิมพิธาโผล่ตัดผมร้านเดียวกับแอฟทักษอร ชาวเน็ตขาจิ้นออกอาการกรี๊ดกราดพร้อมมโนกันไปไกลลิบหลังล่าสุดปรากฏภาพของทิมพิธาไปตัดผมร้านเดียวกับแอฟทักษอรโดยร้านตัดผมดังกล่าวได้ออกมาเผยภาพคู่ทิมพิธาพร้อมระบุว่าเป็นเกียรตินะครับและก่อนหน้านี้ก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพคู่กับแอฟทักษอรระบุว่าสวยมากทำเอาหลายคนถึงกับฟินไม่น้อยพร้อมแห่ถามกันใหญ่ว่ามาพร้อมกันหรือไม่แต่เสื้อเจ้าของร้านก็คล้ายๆตัวเดียวกันอยู่นะมโนแรงมาก